อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Emmy's Life in Canada นะคะ วันนี้เรายังอยู่ที่ร้าน Shopping with Emmy กันอยู่เลยเนาะ เมื่อคราวที่ผ่านมามี่ได้ทำคลิปวิดีโอเปิดกล่อง ดี เอช แอล ซึ่งเป็นของนำเข้าจากเมืองไทยเข้ามาเนาะ ก็จะมีพวกของใช้อุปกรณ์ทำขนมมากมายหลายอย่างเลย แล้วหนึ่งในนั้นก็คือผ้าไทยที่มันเป็น pre-order ที่ลูกค้าได้สั่งเอาไว้แล้วมี่ก็สั่งเอาไว้ด้วย มี่ในในคลิปวิดีโอนั้นมี่ได้ได้ให้เพื่อนๆดูนิดๆหน่อยๆ แต่ที่ตัดสินใจมาทำคลิปใหม่ในวันนี้เพราะอะไรมี่ตัดสินใจตัดส่วนที่เป็นผ้าไทยออกไปเลยนะ แล้วมาทำคลิปวิดีโอนี้ เพราะว่าคลิปวิดีโอนั้นเปิดขึ้นมาแต่ละตัวไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน คือจริงๆมี่นะอยากจะให้ลูกค้า อยากให้เพื่อนๆเห็นว่าของลูกค้าที่สั่งมาเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง แล้วก็ในในคลิปนั้นน่ะเปิดขึ้นมาไม่รู้อันไหนของมี่อันไหนของลูกค้า ซึ่งเราดูไม่ออกเลย เพราะว่าเขาไม่ได้เขียนชื่อเอาไว้เนาะ ดังนั้นมี่ก็เลยตัดสินใจมาเปิดทำคลิปวิดีโอใหม่เป็นคลิปนี้ตอนนี้รู้หมดแล้วว่าของมี่ตัวไหนของลูกค้าตัวไหน มี่จะบอกให้ฟังก่อนนะว่า ผ้าไทยที่มี่นำเข้ามาเนี่ยจะเป็นผ้าไทยที่ตัดตามไซส์ของลูกค้า ซึ่งลูกค้าเนี่ยสมมุตินะว่าอยากได้แบบมี่ก็จะใส่กางเกงผ้าไทยของมี่ไปเป็นแบบให้ลูกค้าดู อย่างเวลาลูกค้าเห็นเนี่ยเสร็จปุ๊บเขาเห็นตัวเนี้ย เห็นมี่ใส่อย่างตัวเนี้ยใส่สีแดงใช่ไหมมี่ก็จะมีใต้คอมเมนต์ว่ามีผ้าสีเหลืองสีส้มสีอะไรให้คุณเลือกตามนั้นแล้วตัดทรงตามนี้ได้เลย หรือว่าจะมีผ้าเพิ่มเติมอะไรมี่ก็จะพยายามใส่เพิ่มเข้าไปให้แบบนั้นเนาะ ดังนั้นตอนนี้มี่จะบอกว่า ผ้าที่ได้มาเนี่ยเป็น pre-order ที่ลูกค้าสั่งมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อีกอันนึงก็คือก่อนหน้าที่มี่จะได้ผ้าเนี่ยมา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 ขายนะคะมี่จะบอกว่า ร้านที่มี่ไปติดต่อร้านเนี้ยก่อนหน้านั้นน่ะ เขาเป็นเจ้าของแบรนด์ของเขาเองชื่อแบรนด์ลูกไม้ไทยอะนะคะเป็นใครถ้าสนใจอยู่เมืองไทยไปติดต่อได้เลยนะน้องเขาก็ขายอ่ะผ้าไทยอยู่ที่เมืองไทยอยู่แล้วแต่มี่น่ะตัดสินใจไปคุยกับเขาโดยที่ลองคุยดูก่อนไม่รู้ว่าจะได้ไม่ได้ไม่รู้ก็ไปถามว่าเนี่ยน้องน้องคะพี่อยากถามว่าถ้าพี่อยากจะได้แบรนด์ของพี่เองคือแบรนด์ Shopping with Emmy ของพี่เนี่ย เออคิดยังไงให้คิดเงินยังไงคือต้องทำอะไรยังไงเขาบอกว่าการที่จะใส่แบรนด์ของตัวเองเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเขาบอกแบบนี้แล้วที่สำคัญพี่มี่ต้องตัดกับหนูคืออย่างต่ำๆคือเป็นพันตัวเป็นร้อยเป็นพันตัวเราบอกเฮ้ยเราเพิ่งเริ่มต้นน่ะแล้วเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะขายได้กี่ตัว เขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันเราช่วยๆกันเขาก็บอกอย่างนี้ช่วยๆกันโดยที่เขาก็แนะนำว่าพี่มี่อ่ะถ้าพี่มี่อยากจะตัดตัดผ้ากับหนูจริงๆหนูจะช่วยเออหนูจะไปคุยกับแม่ให้เพราะแม่เขาเป็นคนเป็นเจ้าของใช่ไหมเขาก็เลยบอกว่าอาจจะช่วยๆกันโดยการที่ถ้าจะทำติดแบรนด์แบรนด์ มี่จะให้ดูนี่ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะนี่เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยแบรนด์ที่มันเป็นแบรนด์ของมี่เองอย่างเงี้ยเออแบรนด์อย่างเงี้ยซึ่งจริงๆจะบอกว่าตัวเนี้ยนะ เขาบอกว่าอ่าถ้าพี่มี่จะใช้ label ตัวเนี้ยพี่มี่ต้องไปติดต่อร้านที่ทำ label โดยตรงโดยที่มี่ต้องเป็นคนเสียเงินแล้วก็ไปติดต่อการที่ไปติดต่อ label เนี่ยไม่ได้ว่าซื้อแค่แบบเออจำนวนนึงหน่อยนึงแล้วมาแปะนะซื้อที่เป็นพันเลยนะเออเพราะว่าเขาไม่ได้ตัดน้อยๆไงมี่ก็คือเราทำอะไรเราก็คิดถึงในอนาคตใช่ไหมมี่ก็เลยตัดสินใจว่าเออโอเคก็เลยทำมารู้สึกว่าจะเป็นพันพัน ประมาณสิบม้วนอะมีมีได้มานี่คือหมายถึง label ที่ติดนะแล้วทีเนี้ยทางร้านก็บอกว่าพี่มี่อ่ะพี่มี่อยากจะได้เป็นอ่าเขาเรียกอะไร อยากจะได้เป็นอ่ะเพื่อนๆเคยซื้อเสื้อผ้าแล้วมันจะมีอ่าเขาเรียกอะไรกระดาษที่มันเป็นเป็นเป็นชื่อร้านอะไรเงี้ยพอเราเห็นของเขาเราก็อยากได้เราก็เลยตัดสินใจเนี่ยเฮ้อพี่อยากได้เหมือนเหมือนน้องเลยอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเลยมี่ก็เลยไปได้โลโก้นี้มานี่เลยตัดสินใจเขาสั่งเป็นแบบนี้มานะนี่จะให้ดูนะก็สรุปแล้วก็จะเป็นชื่อร้านมี่เอาให้ดูตัวนี้เลยดีกันนี่นี่เป็นแบบนี้นะคะก็จะเป็นข้างหน้าก็จะเป็นโลโก้ของมี่เนาะเสร็จแล้วก็จะเป็น Shopping with Emmy ด้านหลังก็จะเป็น Facebook อะนะคะแล้วก็มีเบอร์โทรของมี่แล้วก็มีช่อง YouTube เป็น Emmy's Life in Canada นี่เป็นไลน์อะนะคะก็อันเนี้ยก็จะติดอยู่ด้านหลังของกางเกงอย่างเงี้ยเหมือนด้านหลังเสื้ออะไรอย่างเงี้ยตัวนี้มี่ก็ต้องเป็นคนไปเพิ่มเงินสรุปแล้วมี่หมดเงินไปไปก็เป็นหมื่นหมื่นเท่าไหร่มี่จำไม่ได้หมื่นกว่าบาทอะเออโดยการทำ label ด้วยแล้วก็อีกตัวที่ติดอันนี้ด้วยเราอยากได้โลโก้อยากได้อะไรของเราดังนั้นมันเลยใช้ระยะเวลานานด้วยเนาะนี่ก็คือเหตุผลนะนะคะของผ้าไทยที่มี่บอกเป็นแบรนด์ Shopping with Emmy ของมี่เองอะนะคะนี่เลยจะให้ดูตัวแรกก่อนเลยนะนี่ตัวนี้อันนี้เนี่ยนะนี่จะบอกเลยว่าลูกค้า เป็นคนอยากได้ทรงนี้นี่ดูผ้าซะก่อนนี่มี่จะให้ดูผ้าสวยมากนี่ นี่ทรงมี่จะบอกว่าทรงเขาเป็นคนเลือกแล้วผ้านี้เขาเป็นคนเลือกให้มี่เป็นคนเลือกแหละเนี่ยเห็นไหมมันจะมีความเป็นดิ้นเงาวับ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 นี้ด้วยนี่นะนี่คือตัวหนึ่งที่เขาสั่งเอาไว้นะมี่จะให้ไปแบบเร็วๆเลยนะเผื่อจะได้ดูตัวอื่นด้วยนี่คือตัวหนึ่งนะแล้วก็ตัวนี้นี่ ทรงเดียวกันแต่คนละผ้านะคะนี่อันนี้ นี่นะคะแล้วก็มีสีน้ำเงินนี่เนี่ยนะคะส่วนตัวนี้ตัวนี้มี่อยากจะให้ดูจังเลยนี่ <laughs> อันนี้ก็ของลูกค้าอีกคนนึงตัวนี้เป็นเป็นผู้ชายนะนี่จะบอกว่าผู้ชายก็สั่งได้นะคะนี่ นี่เลยจ้าน่ารักมี่อยากจะสั่งมาให้สามีใส่อ่ะเออนี่เนี่ยนะคะนี่ก็คือตัดตามไซส์ของลูกค้าเลยนี่เป็นแบบนี้นะคะนี่มีโลโก้ร้านนะคะแล้วก็มีนี่เห็นไหมนี่อันนี้ก็คือของน้องคนนึงเนาะ ส่วนคนนี้อันนี้ก็ตัด ตัดเหมือนกันนี่ให้ดูอันนี้เหมือนของมี่เลยนะ นี่ ตัวนี้ก็สวยนี่ เห็นไหมนี่ตัวนี้เหมือนของมี่เลย สวยใส่ออกมาแล้วแบบว่าเออเนี่ยเห็นไหมผ้ามันเขาเรียกว่าผ้าไหมลายนูนอะไรนี่แหละมี่ลงไว้ในในในเพจของมี่นะมี่ไม่แน่ใจว่าว่ามันเขียนว่าผ้าอะไรมี่จะจำได้แต่ผ้าคอตตอนตัวเนี้ยผ้าคอตตอนที่มี่ใส่บ่อยๆเนี่ยมี่จะจำได้แต่ตัวนี้นี่ของคนนี้นะแล้วก็มีของคนนี้อันนี้ก็เหมือนของมี่เลยอันนี้ก็เหมือน เหมือนแบบเดียวกันของมี่เลยนะเนี่ย เนี่ยนะคะนี่ก็เป็นอีกนี่ของลูกค้าทั้งหมดเลยทีนี้หลังจากที่ดูของลูกค้าไปแล้วมี่จะพามาดูของมี่ซึ่งมี่บอกแล้วใช่ไหมว่ามี่จะมีผ้าใหม่ๆเข้ามาของมี่เองมี่สั่งไปน่าจะประมาณของมี่สี่สิบตัวของลูกด้วยนี่ตัวนี้นะจ๊ะจะบอกเลยว่าสวยมากยังไม่ได้ดูนะนี่มาดูพร้อมกันนี่ นี่อันนี้ผ่าข้างสินี่ดูข้างเคลื่อนเห็นข้างๆมานี่ เดี๋ยวมี่นะไปใส่เสร็จแล้วมี่ก็จะมาถ่ายรูปให้ดูมันจะผ่าข้างเพราะว่าอ่าร้านเนี่ยนะมี่จะบอกเลยว่าถ้ามันมีแบบใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเขาจะส่งผ้ามาให้มี่เลยส่งผ้ามาแล้วก็พี่มี่คะผ้าแบบนี้มาใหม่นะคะคือมี่จะบอกด้วยนะว่าบางคนแบบไปดูผ้าแบบเหมือนไปดูในอินเทอร์เน็ตมาเสร็จแล้วก็มาบอกว่าเนี่ยอยากได้ผ้าแบบเดียวกันกับในอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยบางทีมันก็หาไม่ได้เพราะมันคนละร้านกันนึกออกมาอันนี้คือเขาต้องไปตะเวนหาผ้าซึ่งผ้าของเขาจะเป็นผ้าอัปเดตใหม่ๆล่าสุดนี่ตัวนี้สวยมากเข้ามา present ให้มี่ฟังนี่สวยมะนี่เป็นพญานาคเลยนะนี่นี่ผ่าข้างนะคะเดี๋ยวมี่จะไปใส่ให้ดูนะเออ อันนี้ก็คือ น้องมา present ให้ฟังแล้วเอาผ้ามาให้ดูเราก็โหสีสุดยอด นี่ตัวนี้คือผ่าหน้านะคะเพื่อนๆนี่ ผ่าด้านหน้านี่จะให้ดูนะ นี่แล้วผ่าตรงเนี้ยผ่าแบบแหวกขึ้นมาถึงนี่เลยนะ นี่ นี่เลยนี่ เดี๋ยวมี่จะไปใส่ให้ดูนะ นี่ก็คือผ่าหน้าสีเดียวกับตัวที่มี่ใส่เลยนี่สีแดงนี่ แต่เป็นคนละทรงกันนี่ก็คือผ่าหน้า นี่ นี่ ผ่าหน้าเหมือนกัน น้องบอกว่ามี่เป็นคนสูงอะไรเงี้ยเวลาใส่แล้วแบบเฮ้ยมันก็จะไปได้กับทุกทรงอะไรประมาณเนี้ยตัวนี้ด้วยตัวนี้ก็ผ้ามาใหม่ <laughs> เอาไปแบบเร็วๆเลยนะเพราะมันมีเยอะมากนี่ ตัวนี้ก็ผ่าหน้านะจ๊ะนี่ นี่เพื่อนๆดูสิสวยไหมล่ะนี่ นี่คือผ่าหน้านะสวยมาก นี่ เออนี่คือผ่าหน้านะจ๊ะนี่มาดูอีกตัวนึงตัวนี้เป็นทรงแพนเค้กซึ่งมี่ใส่เพื่อนๆเห็นใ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 นเพจของมี่อ่ะก็จะเห็นว่ามี่ใส่มีอยู่ สองสาม ตัวช่วงล็อตแรกที่มาใส่ประจำเพราะสวยมากใส่ถ่ายรูปใส่ถ่ายอะไรนี่อันนี้ทรงแพนเค้กอันนี้จริงๆลายเดียวกันกับอันนี้นะ นี่ ลายเดียวกันผ้าเดียวกันเลย นี่แต่มี่มาตัดเป็นทรงนี้ดูนี่ นี่เป็นแพนเค้กนะสวยมะสวยมากดูนี่อ่ะมีให้ดูเลยลายเห็นไหมมันจะไม่ใช่เป็นอะไรที่เหมือนแบบเฮ้ยแบบ จะพูดยังไงอ่ะเพื่อนๆเคยนึกผ้าบอกซื้อผ้าถ้ามันเป็นผ้าตัดมันก็จะเป็นผ้าที่แบบเราเลือกอ่ะเลือกผ้าผ้าแบบเกรดดีๆอะไรอย่างเงี้ยมาตัดแล้วเขาไม่ได้เอาผ้าแบบถูกๆมาตัดด้วยนะนี่ก็แพนเค้กนะจ๊ะนี่ สวยไหม สวยเนาะนี่ เนี่ยนะคะนี่ อันนี้ก็เป็นแพนเค้กนะอันไหนด้านหน้าด้านหลังนอนี่ เนี่ยค่ะ นี่ เนี่ยนะคะเออ นี่แพนเค้ก ตัวนี้อีก ของมี่เองอ่ะเยอะมากอ่ะตัวนี้เป็นผ้านี่ นี่อันนี้เป็น อ่ะนี่แพนเค้กอีกแล้วนี่ เนี่ยนะคะนี่แล้วตัวนี้ อันนี้สีใกล้เคียงกันเลยอ่ะเออสั่งมาแบบเหมือนใกล้เคียงกันมาก นี่ เออ เหมือนลายคล้ายกันเลยอ่ะแต่คนละผ้ากันคนละลายกันเออทีนี้มาดูทรงจ็อกกี้กันเนาะเนี่ยตัวนี้ เป็นสีส้มน้องเขาบอกว่าเห็นพี่มี่ชอบใส่ไปทำงาน นี่ นี่เลยจ้า อันนี้สีส้มแป่นเลยลายทรงเดียวกันจ้าแต่เป็นสีส้มเออเนี่ย สีแบบสวยมากๆนี่เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยสีส้ม สีน้ำเงิน นี่ อ่าอันนี้คือน้ำเงินพี่อันนี้มันเรียกน้ำเงินฟ้าไหมของมี่มีสีแบบน้ำเงินแต่มันเป็นทรงอื่นเนาะนี่ ตัวนี้สีทองจ้า สวยมากนี่ตัวนี้อยากใส่มากเลยเนี่ย นี่ เนี่ยจ้าสีดำสวยนี่ชอบผ้าของเขานี่เพื่อนๆเห็นไหมเห็นใกล้ๆนะมันจะเป็นผ้านูนน่ะเพื่อนจะอยากได้สนใจผ้าไทยนี่ อันนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งออกเขียวๆนะสวย นี่อันนี้คือทรงอันนั้นหมดเลยทรงจ็อกกี้หมดเลยผ้าที่พี่มี่ชอบใส่สวยๆเนี่ยเนี่ยมันออกมาใหม่เขาก็ส่งมาให้เราดูนี่เห็นไหม นี่ นี่จ้า เออตัวนี้ก็สวยอะนี่ตัวนี้ ตัวนี้อีกตัวนึงจะบอกว่าทรงเดียวกันกับตัวที่มี่ใส่สีไม่ได้สีเดียวกันนะจ๊ะ สีชมพูจ้ะนี่ หูชมพูม่วงสวยมากมายไก่กองนี่ของมี่อีก นี่เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆเคยไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบใส่ไหมมี่เป็นคนหนึ่งที่ชอบใส่กางเกงมุ้งนี่เพื่อนๆเห็นไหม นี่กางเกงมุ้ง สวยมากเนี่ยมี่เป็นคนที่ชอบใส่อะไรที่มันแบบ มันแปลกๆอะแหวกแหวกแนวที่ว่าใส่แล้วมันต้องไม่ซ้ำใครอะไรอย่างเงี้ยมี่จะต้องเป็นคนแบบนั้นอ่ะนี่ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นผ้าโม้ นี่ นี่จ้า นี่ อันนี้ข้างหลังเนาะ นี่ เป็นผ้าโม้งอ่ะนี่ ด้วยนี่ก็เป็นกางเกงม้งจ้ะ อ๋อนี่แบบขาสั้นเออ นี่อันนี้สีเขียว นี่ นี่นะคะนี่ก็เป็นกาง เฮ้ยอันนี้ก็ อุ้ยเก๋จังเลย นี่ เนี่ยมี่ชอบแบบนี้มากเลยเก๋อ่ะ ไปสั่งมาเพิ่ม สีม่วงจ้ะ นี่เห็นไหมอินทอนเขาเรียกทรงอินทอนน่ะกินเอ่ออะไรสักอย่างอินทอนเลยเนี่ยเนี่ย นี่จ้ะ นี่ ของมี่มีตัวนึงแต่คนละสี นี่ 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 ตัวนี้มี่ลองเอามาดู มี่มีตัวหนึ่งตอนสมัยที่มี่ ซื้อมาใหม่ๆอ่ะเออนี่อันนี้เป็นแบบนี้นะเดี๋ยวมี่จะไปลองให้ดูนี่อันนี้มี่จะพาเพื่อนๆมาดูว่า คือจริงๆแล้วมี่จะบอกว่าทางร้านเขาอ่ะก็จะตัดตัดผ้าเฉพาะที่มันเป็นกางเกงอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นกางเกงซะส่วนใหญ่ถ้าเป็นชุดเนี่ยมี่ไม่ค่อยเห็นแต่ถามเขาได้มี่จะบอกว่าถ้ารับออเดอร์มามี่บอกว่ามี่จะไปถามเขาก่อนบางคนถามมาอะไรอย่างเงี้ยอยากได้เป็นเดทเป็นอะไรชุดทั้งทั้งชุดได้ไหมมี่จะไปถามเขาก่อนถ้าได้ก็คือได้ไม่ได้ก็ไม่ไม่เป็นไรแต่ อันนึงที่มี่อยากได้คือมี่อยากจะได้กางเกงขาสั้นเออซึ่งจะต้องเป็นกางเกงขาสั้นที่ไม่ใช่แบบสั้นแบบ แบบจะสั้นก็ไม่สั้นจะยาวเงอะเงอะง่าง่าอย่างเงี้ยมี่ไม่ค่อยชอบมี่ชอบแบบใส่แบบให้มันพอดีตัวสวยอะนี่ให้ดูตัวอย่างก่อนเลย สวยมากมายก่ายกองนี่จ้า น่ารักมะนี่เขาเย็บตัวข้างๆนี่เป็นซิปให้นะนี่ เนี่ยนะข้างหลังเป็นสม็อกให้นี่เขาบอกว่าจริงๆอ่ะเขาไม่ได้ตัดเลยนะพี่มี่แต่เขาอ่ะก็เหมือนประมาณว่าแบบ เฮ้ยเอาใจอ่ะก็เอาใจเหมือนเราเป็นเป็นอ่าเขาเรียกอะไรเป็นลูกค้าเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบตัดให้นี่หนึ่งจะบอกนะว่าผ้าหนึ่งผืนนะตัดได้สองตัวกางเกงเนี่ยได้สีเดียวกันสองตัวว่ะนี่ให้ดู เนี่ยตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยเหมือนกันเขาบอกว่า มันตัวเล็กมากอ่ะเลยตัดได้สองตัวเพราะเขาเอาตามเนื้อผ้าด้วยว่าผ้าตัดหมดไปเท่าไหร่เขาก็เลยแบบนี่ดูสินี่ได้แบบสองตัว เอาให้ดูตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันแน่ๆเลย เออเดี๋ยวนะ เออนี่ได้อย่างละสองตัวตลกอ่ะ เออเราแบบเหมือนกับว่าเราตัวตัวเราไม่ได้ใหญ่มากไงนี่ นี่ นี่คือแบบอีกสีหนึ่งนี่ สวยไหมเพื่อนๆเห็นไหมเก๋จะตายอ่ะ เออเดี๋ยวมีเวลามี่จะไปใส่ดูแล้วอันนี้เหมือนกันนะแล้วดูตัวนี้คือได้สาม สามละสามสีแต่สีละสองตัว <laughs> นี่ตัวนี้ก็น่ารักนี่จ้า นี่ตัวนี้น่ารักเนาะเก๋อ่ะนี่เลยนะจ๊ะถ้ามี่มีเวลามี่จะรีบใส่ให้ดูเลยเนาะเนี่ยเหมือนกันสรุปได้มาหกตัว นี่จ้ะเสร็จแล้วมี่จะบอกว่า เขาให้ของขวัญพี่เจษมาด้วยนะเพราะว่าเขาต้องการให้เขาเห็นมี่ใส่ชุดคู่กันกับพี่เจษอะถ่ายรูปเขาก็เลยค่ะส่งมาแบบเดียวกันกับที่มี่มี่สั่งอะสีเดียวกันจะได้ใส่ไปเหมือนแบบได้ใส่ถ่ายรูปคู่กันอย่างตัวเนี้ยเรามีไงแล้วตัวนี้เราก็มีเขาก็เลยส่งมาให้พี่เจษใส่ตัวนี้ด้วยมี่ก็สั่งดังนั้นเขาก็เลยใส่ส่งมาสีม่วงด้วยมี่ก็มีดังนั้นเขาก็เลยส่งมาให้ดูเลยนะอ่ะให้ดูก่อน นี่ยกตัวอย่างเช่นตัวเนี้ย อันนี้ของเจสสิก้า นี่สีเดียวกับของมี่อ่ะเออดังนั้นนะคะเดี๋ยวมี่จะไปใส่คู่กับเจสสิก้าด้วยเออเวลาถ่ายรูปออกมาเนาะมันจะได้เป็นเซตเดียวกันส่วนตัวอันนี้ผ้าไทยอย่างที่มี่บอกมี่รับผ้าไทยที่เป็น pre-order ใช่ไหมหมายถึงกางเกงผ้าไทยเนี่ยซึ่งจะต้องตัดตามไซส์ตามสีตามแบบที่ลูกค้าต้องการอ่ะนะคะยังไงถ้าใครสนใจยังไงก็ ส่งข้อความถามมี่ได้มี่จะอธิบายรายละเอียดให้ฟังเนาะแล้วก็จะบอกด้วยนะว่า มี่รับผ้าไทยมาด้วยเนี่ยมี่ก็ชอบชอบผ้าไทยส่วนใหญ่เป็นคนที่ชอบอะไรที่เกี่ยวกับไทยๆอยู่แล้วดังนั้นนี่เพื่อนๆเห็นใช่ไหมที่มี่ใส่อยู่ก็เป็นเสื้อคอกระเช้าที่มี่พยายามใส่บ่อยๆช่วงนี้นะคะก็คือนี่มี่ได้เอาผ้าไทยนี่หมายถึงคอกระเช้าอะเข้ามาดังนั้นก็จะมีให้เลือกมากมายวันนี้นะมี่มีโอกาสได้แบบออกไปถ่ายรูป เออนี่มี่ให้ดูนะนี่ เนี่ยนะคะ มีทุกสีสีชมพูนี่จะมีน้อยสุดนอกนั้นสีฟ้าฟ้าก็จะมีตั้งสามฟ้าเนี่ยเออนี่นี่ก็คนละสีกับของมี่เห็นสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะได้ผ้าไทยแต่ไม่มีไซส์ไม่รู้จะใส่ไซส์อะไรนะคะก็สนใจติดต่อเข้ามาคุยกับมี่ได้เนาะมี่จะติดต่อไปทางช่างของมี่สามารถตัดตามแบบตามไซส์ตามสีที่คุณต้องการได้เลยนะคะถ้าสนใจนะคะแวะเข้าไปดูได้ที่เพจ Shopping with Emmy นะคะแล้วก็มีอีกช่องทางก็คือทาง Instagram นะคะมี่ก็ลงไว้บ้างแล้วก็เดี๋ยวจะมีล็อตนี้ที่เอาไปลงทีหลังนะคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะขอฝากเพื่อนๆเลยว่า อีกช่องทางนึงที่ได้เปิดขึ้นมาได้ไม่นานนะคะก็คือเรื่องเกี่ยวกับเว็บไซต์ที่มีสัญญาไว้เนาะตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเข้าไปช้อปปิ้งในนั้นได้เลยเนาะในเรื่องเกี่ยวกับทางเว็บไซต์ก็คือ ดับเบิลยู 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 นะคะ shopping with emmy dot ca นะคะเข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์ได้เลยค่ะในในกรณีเรื่องเกี่ยวกับผ้าไทยก็สามารถระบุสีระบุอะไรสามารถสอบถามแล้วก็ส่งข้อความมาคุยกันได้เลยค่ะยังไงก็วันนี้นะคะมี่ก็ขอฝากร้านมี่นะคะ Shopping with Emmy เนาะ ก็สนใจผ้าไทยสนใจอ่ะอุปกรณ์ทำขนมสนใจอะไรที่เกี่ยวกับเมืองไทย แวะเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็วันนี้มี่ขอฝากร้านแล้วก็ขอฝากคลิปวิดีโอนี้ ถ้าใครชอบนะคะ คลิปวิดีโอของมี่ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ วันนี้มี่ต้องขอลาไปก่อนแล้วล่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ กับคลิปวิดีโอหน้าลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ